สวัสดีจ้า แล้วก็พบกับเฮียกับช่องกินเฮีย กินกับเฮีย กินแบบเฮีย หน้าตาของเราละจ้าแล้วก็น้ำลายที่เหนียว คือไปกิน ตำป่ามา แล้วก็คิดว่าจะต้องหาอะไรเนี่ย มาช่วยลดความเผ็ดความเร่าร้อนของตำป่า และวันนี้ <coughs> เฮียก็ได้เจอร้านคาเฟ่คุณอะ ร้านแบบเอ่อที่จะช่วยให้เราแบบหายเผ็ดได้นั่นก็คือนี่เลย ไลเกอร์คาเฟ่โอ้แอปสีชมพูเช่นเดียวกันนะจ๊ะทำไมเราสั่งแต่แอปนี้เนาะ ด้วยความที่ราคาเนี่ยไม่แพงมากแล้วเขาก็บอกว่ามันอร่อยแบบ กับราคานี่คือแบบคือสมราคามาก อยู่ในราคาแค่ประมาณแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ถ้าเราเพิ่มอะไรแบบท็อปปิ้งหน่อยก็คือแค่สามสิบ บาทเท่านั้นเอง เวลาที่เราเผ็ดเนี่ย เฮียเนี่ยจะกินพวกอย่างเงี้ย พวกนมพวกชาไข่มุกหรืออะไรเงี้ยเราเราค่อยๆจิบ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 ไปเรื่อยๆเนี่ยจะช่วยลดเรื่องเผ็ดเนี่ยได้ดีเลย เมนูอันดับหนึ่งของเขาโอ้ยเมนูอันดับหนึ่งเขามา ก็คือยกให้เขาก่อนเพราะว่า เพราะเขาบอกว่า <coughs> ชานมไข่มุกเนี่ยแซ่บเป็นชานมแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เออเนี่ยเขาบ่นมาว่าเนี่ยมันไม่มีที่เจาะเว้ยต้องเปิดฝากินอย่างเดียว เออ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ก็เปิดฝาก็ได้ <laughs> เอาเออเจาะไม่ได้ก็เปิดฝาก็เขากลัวมันหกอะเนาะอ่าอ่าน้อนมาแล้วก็นี่น้อนจะเป็นแบบเอ่อชาไข่มุกผสมกับเอ่อเยลลี่เยลลี่น้ำตาลเขาเรียกว่าอะไรวะ เยลลี่น้ำตาลสดเหรอไม่ใช่ดิ อืม อืม อร่อยจริงด้วย เขาเรียกว่าน้ำตาลไหมอ๋อน้ำตาล <laughs> น้ำตาลสีน้ำตาลหรือ brown sugar โอ้ยกว่าจะคิดได้เนาะ น้ำตาลสีน้ำตาลวะ คืออะไรวะ อืม แต่ว่าเฮียเนี่ยสั่งไปเนี่ย มันมีหวานน้อยหวานปกติหวานมากเนาะเราสั่งไว้ว่าหวานห้าสิบพิมพ์ไปเนี่ยมันน่าจะดูหวานปกตินะ แต่ไม่เป็นไรอร่อยอยู่ เอาเป็นว่าเลือกตามที่เขาบอกแล้วกันเดี๋ยวสารแหน่ไปแบบห้าสิบเขาคงไม่เห็นอ่ะ อืม อร่อย กลิ่นชาหอมมาก คือแบบเป็นชาไข่มุกที่ควรจะเป็นชาไข่มุก <laughs> ดียี่สิบห้าบาทดีจุง อืม อืม เยลลี่เขาก็อร่อย นะ อ้าว อืม เยลลี่เอ่อบราซิลกา หนึบดี อร่อย อืมอืม จำปาดตะกี้ทำอะไรไม่ได้อืม อืม ถ้าเผ็ดมากมีอีกวิธีนึงแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
แล้วก็สมมติว่า ดูดแล้วเยลลี่ไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม ตักจ้ะกินกับน้ำแข็งอย่างนี้ อืม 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 อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยเยลลี่ช่วยเยลลี่ อืม ไม่เห็น ทำไม เป็นไรไม่โฟกัส งอนอะไร หืม ห่วยมากห่วย งง กล้องงง กล้องงงห่วยมาก อืม เป็นว่าแซ่บ อืม และมาถึง โกโก้เขาเรียกไหมไม่ใช่โกโก้ ช็อกโกแลต dark chocolate หรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันมีอยู่สองอันอะอันนี้คือ dark อีกอันหนึ่ง ดูสิ น่ากินมาก ดู เรามาชิมกัน เพราะเราก็เป็นสายชอบช็อกโกแลตเหมือนกัน เราจะหูบก่อนนะ หูบก่อน <laughs> หูบก็มา เพราะว่าหน้ามันเป็นแบบอย่างเงี้ย อืม เรา add อะไรสักอย่างหนึ่งอะครีมชีสเหรอ เอาว่ะ อันนี้กับหวานน้อยว่ะ งงไหม งงในงง อือหือ อืม มันตกตะกอน มันตกตะกอน อืม อืม ก็ช็อกโกแลตแหละ <laughs> อืม สดชื่น อ่า อันนี้หวานกำลังดี หวานห้าสิบที่เราเขียนไปก็คือได้ดี ก็จะเป็นกาแฟโกโก้ความเข้มข้นอยู่ในระดับแบบ โอเคเลย กับสามสิบบาท อืม ถ้ามีอะไรให้เคี้ยวหน่อยก็จะดีมาก อืม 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 ข้น จริงจังมาก ข้นมาก โอ้ย อืม ถ้ามีไข่มุกให้กินเนี่ยก็ ดี อ่าสดชื่น หายเขาเรียกไงนะหายเผ็ดไปเลยปิดทิ้ง ยังกับมียาพิเศษยาดี อืม ดีงามแท้เหลาแท้เหลาเวอร์ อืม อืม อืมเฮียเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันแบบมีอะไรให้เคี้ยวอ่ะ ติดใจเยลลี่เขามากเลย อะไรชะไหนจะ ดีงามสามฤดูขนาดเนี้ย ถูกก็ถูก อยู่แถวนี้เองนะ ย่านพหลโยธินห้าสิบสาม แถวนี้ตลอด <laughs> ก็มันสั่งว่าของกินก็แถวนี้ก่อนไหมเก้าบาท แต่นี้ค่าส่งฟรีเด้อแปลว่าใกล้มาก อืม เก็บไว้กินก่อน <laughs> เก็บไว้กินมันอื่นก่อน มันอิ่มหนัก ก็ช่วยดับความคาวได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะไว้ก็ไปสั่งกันกินในราคาถูกๆอร่อย ถ้าเทียบกับราคาก็รสชาติเนี่ยก็อยู่ที่ แปดเก้า เลยทีเดียวนะคุ้มเงินคุ้มจัดเลยนิ่มหนึบนุ่มหนุยนะจ๊ะ โอเคจ้าเราไว้เจอกันกับคลิปหน้านะจ๊ะเฮียจะมากินอะไรก็ ไว้ติดตามกันนะจ๊ะ สายไข่มุก ไม่ใช่หมีไม่ใช่มังกรเพราะเฮียเนี่ยกินทั้งหมีไฟอะไรนะเสือพ่นไฟหมีแล้วก็มังกรเพลิงมังกรพิษ <laughs> กินมาหมดแล้วนะจ๊ะ รสชาติก็คือดีนะถึงอาจจะไม่อ่านัวเท่าแต่ความอร่อยเนี่ยก็ ดีเนาะ เราไปเจอกันจ้าบ๊ายบาย อืม